รัฐบาลลาวจะเดินหน้าทำงานร่วมกับพันธมิตรด้านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มความตระหนักรู้ของประชาชนเรื่องผลกระทบของมลพิษทางอากาศซึ่งถือเป็นภัยคุกคามสุขภาพร่างกายของมนุษย์และสิ่งแวดล้อมรายงานจากศูนย์ข้อมูลและการศึกษาเพื่อสุขภาพสังกัดกระทรวงสาธารณสุขของสปป.ลาวระบุครับว่าจะมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศเช่นสาเหตุและผลกระทบผ่านช่องทางสื่อสารต่างๆเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนเข้าใจผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อมลพิษกระทรวงจะส่งเสริมให้ประชาชนเข้าใจผลกระทบที่เป็นอันตรายของกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันเช่นการเผาขยะและการจุดไฟเผาป่าละเมาะเพื่อเพาะปลูกพืชผลโดยการเผาป่าวงกว้างของเกษตรกรในทุกๆปีได้เพิ่มฝุ่นละอองเข้าไปในอากาศและทำให้ประชาชนต้องสูดดมเข้าไปทุกวัน หน่วยงานด้านสุขภาพของลาวเรียกร้องให้ทุกคนหันมาใส่ใจเรื่องมลพิษทางอากาศอย่างจริงจังกันมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่ต้องยกเลิกแนวทางการทำเกษตรด้วยการเผาป่าแบบดั้งเดิม ทั้งนี้ครับทางกระทรวงแนะนำให้ประชาชนในพื้นที่เมืองหยุดเผาขยะและใบไม้แห้งโดยครัวเรือนและธุรกิจต่างๆต้องลดการสร้างขยะนำวัสดุกลับมารีไซเคิลและใช้ซ้ำตลอดจนใช้ประโยชน์จากขยะที่สามารถย่อยสลายได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว